อย่างวันนี้เป็นวันสำคัญของหนุ่มคนนี้วันที่ 9 สิงหาคมนะครับ 2566 คือวันพิเศษของหนุ่มคนนี้นั่นเองนั่นคือคุณหลวงนะครับเป๊กผลิตโชคนะเผลอแป๊บเดียวคุณผู้ชมตอนนี้ครับหนุ่มเป๊กนะวันเกิดปีนี้อายุครบ
<laughs> ทำไมแม่เว้นเยอะจัง
39 ปีบริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม งานนี้นะครับความรักของเหล่าชาวนุชทั้งหลายก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะครองเทรนด์ Twitter นะครับกันแบบฉ่ำๆไปเลยเรียกว่าฟาดเรียบคุณผู้ชม
เออ
โดยแฮชแท็กนะครับเริ่มจากแฮชแท็ก Happy ผลิต Day นะครับ 2023 มาเป็นอันดับที่ 1 นะ แล้วก็ยังมี keyword นะครับ Happy Birth นะครับผลิตโชคมาเป็นอันดับ
ฮะ เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ
Happy Birthday ผลิตโชคมาเป็นอันดับที่ 2 และยังเกิดแฮชแท็กเป๊กผลิตโชคนะครับมาเป็นอันดับที่ 4 คุณผู้ชมเรียกว่าครองเทรนด์ Twitter กันแบบฉ่ำๆนะ และถ้าเข้าไปส่องนะครับในแฮชแท็กของเป๊กนะครับก็จะเห็นโปรเจกต์วันเกิดต่างๆ ที่แฟนคลับตั้งใจทำให้นะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นนี่เลย artwork สวยๆนะครับที่แปะอยู่หน้าตึก
อื ม
GMM นะคุณผู้ชมแฟนคลับก็สามารถไปถ่ายกันได้นะครับ ในวันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ รวมทั้งนะครับยังมีภาพต่างๆของหนุ่มเป๊กนะครับที่อยู่ในตึก GMM อีกมากมายเดี๋ยวเข้าตึก GMM เราไปถ่ายบ้างดีกว่า เพราะว่าเขาถึง 31 สิงหาคมวันนี้วันที่
เออ
9 อีกหลายวันคุณผู้ชมก็สามารถไปถ่ายกันได้นะครับ แค่นั้นยังไม่พอคุณผู้ชมแฟนคลับบางคนนะถึงขั้นมีสุ่มแจกรางวัล มีทั้งของกินของใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ oil บำรุงผิวหน้าครับ
จ้ะ
น้ำหอม แก้วน้ำพร้อมจานรองที่วางโทรศัพท์ และยังแจกนะครับปลาสลิดให้ไปทอดกินกับข้าวสวยๆร้อนๆอีกด้วย เหมาะกับเรามากเลยตอนนี้ไง
น่ารัก หิว
หิวปลาสลิดร้อนๆข้าวอุ่นๆนะคุณผู้ชม แฟนคลับสุ่มให้เราได้ไหมทั้งสองคน <laughs> ยังไม่หมดนะคุณผู้ชม บอกเลยว่านอกจากนี้เชื่อว่าหลังจากนี้นะก็ยังจะมีแบบว่าความเคลื่อนไหวอีกมากมายของเราแฟนคลับนะต้องมีอะไรพิเศษให้แบบว่าคุณหลวงเป๊กอย่างแน่นอนนะครับด้านเจ้าของวันเกิดนะครับ
อื ม
ตอนนี้นะครับยังไม่ออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดแต่เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอนะ ต้องมาแบบว่าทักทายเหล่าบรรดานุชอย่างแน่นอนนะ
เนาะก็เดี๋ยวโดยประมาณค่ะ5 โมงเย็นเนาะเฮียจะไปที่
ครับ
GMM
มีเชื่อว่าเราแฟนคลับน่าไปแบบว่าเหมาทั้งอโศกเลยไหม
Grammy โอ้โหเขามีการรันคิวตั้งแต่เช้าแล้วนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้
ไปรอแล้วนะ โอ้โหเรียกว่าปังจริงๆนะคุณผู้ชมยังไงนะครับทางdaradailyนะครับก็ขออวยพรให้คุณหลวงเป๊กมีความสุขมากๆนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มอบเสียงเพลงเพราะๆให้แฟนคลับฟังไปนานๆเลยนะครับ
จ้ะ คร
หลายัเพลงมากที่เราชอบของเพลงหนุ่มเป๊กนะ
บ เช่น <laughs> พูดมาแล้ว
ไม่มีใครรู้ไง
<laughs> มีอะไรอีกหลายเพลง
<laughs> เราชอบเพลงนี้สุดไง
เนี่ยเราชอบขุดหลุมตัวเองอะ
ไม่มีใครรู้ว่ารักแต่เกิด
หนัก
ไม่แต่ว่าเราฟังเพลงนี้คือตัวชอบมากไงแต่ก็คืออย่างที่บอกว่าแล้วก็เป็นหน้ากากจิงโจ้ไงหลายๆแบบว่าบทบาทของหนุ่มเป๊กก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
อืม อื ม ครับแล้วก็นอกจากวันนี้จะเป็นวันเกิดของเฮียเป๊กแล้ว
Okay.
มีอีกหนึ่งวันเกิดของผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเพลงเช่นเดียวกันนั่นคือป๋าเต็ดค่ะทุกคนป๋าเต็ดเขาก็มีการนี่นะอวยพรด้วยนะเขาบอกว่าสุขสันต์วันเกิดครับเป๊กผลิตโชคคนเกิดวันนี้หน้าตาดีทุกคนคร
อ่า อัืม
บ